สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน 21 จังหวัดของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะคะ ที่ได้จัดฝึกอบรมเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิด ซึ่งสำนักงานเองก็ได้จัดหลักสูตรการผลิตสื่อโฆษณาและหนังสั้นด้วยสมาร์ทโฟน มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ 65 คน แล้วก็ได้คัดเลือกสัมภาษณ์ในเบื้องต้น ที่พร้อมจะเข้าฝึกในรอบนี้ 20 คน และผ่านการฝึก 18 คน คนที่ยังไม่ได้รับการฝึกอบรมเราก็จะให้เข้าฝึกในรอบถัดมานะคะ ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะได้มีการติดตามประเมินผล และพัฒนาต่อยอดตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบโควิดนี้ได้มีงานมีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคงและที่สำคัญ จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษก็ติดต่อได้ทาง Facebook ของหน่วยงานได้ค่ะ
โอเค ผมจะขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมเป็นเจ้าของสตูดิโอแทนไทยสตูดิโอนะครับ แล้วก็รับผลิตสื่อโฆษณาต่างๆครับ แล้วก็แบรนด์ที่ทำมาก็คือมีแมคโดนัลล์ มีโอนิซึกะนะครับ อันนี้เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในสื่อทุกวันนี้ผมมองว่า เราไม่จำเป็นต้องออกไปถ่ายข้างนอกก็ได้ หรือเราสามารถถ่ายที่บ้านเราก็ได้ ตัวนี้จะเป็นของส่วนที่ ทำให้รู้สึกว่าคล้อยตาม รับโดนรับบีบมาให้รู้สึกเป็นอโรมานะครับ
ประมาณเนี้ยอันนี้ คือการที่คนในพื้นที่เล่าผ่านบทผ่านภาพผ่านเสน่ห์แต่ก็จะมีบางตัวที่ ไม่ได้อยู่ในบทนะฮะอย่างเช่นคนนี้จะหัวเราะคนนี้จะยิ้มคือบางทีมันเป็นบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นแบบสดๆแล้วก็จะเก็บมาแทรกเก็บมาสร้างอารมณ์เก็บมาสร้างความสุขในคลิปด้วยนะครับ
ทีนี้สำหรับน้องใหม่เนาะอย่างที่คุณแทนบอกเริ่มจากสิ่งของใกล้ๆตัวเริ่มจากการถ่ายอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราก่อนหรือเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเราเจอ มีอีกข้อแนะนำนึงที่อยากจะแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพเนี่ยบางทีเราอาจจะมองหามุมที่น่าสนใจในแต่ละที่ที่เราไปอะค่ะ
กลับมาที่ขั้นตอนการเขียนนะครับ จริงๆในการเขียนบทภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะมาก 9 จุด แต่ว่า ในตัวคลิปภาพยนตร์สั้นโฆษณาของเราเนี่ยเรามีเวลาแค่ ไม่เกิน 20 นาทีอย่างมาก ผมให้ 20 นาทีก็เยอะสุดละ ก็ เราจะเหลือแค่ 3 องค์ประกอบครับ นั่นก็คือต้นกลางจบ 3 องค์ประกอบต้นกลางจบนะฮะอันนี้ก็เป็นสคริปต์ของ Toyota นะครับ ที่ผมไปทำไว้ ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องนึกภาพทุกๆภาพครับทุกๆช็อตที่เราจะให้มันอยู่ในตัวโฆษณาของเรา
ครับวันนี้เราจะมาอยู่ ในคลาสนะครับการตัดต่อด้วยแอปพลิเคชัน KineMaster นะครับทีนี้นะครับเทคนิคแรกเลยนะครับเทคนิคการถ่ายภาพเขาเรียกว่ากฎ3ส่วนครับกฎ3ส่วนนะครับที่ แบ่งออกเป็นจุดตัดทั้งหมด9ช่องนะครับทีนี้ ไอคอนก็คือ KineMaster ตัวสีส้มนะครับผมจะคลิกเข้าไปนะครับ เปิดมาหน้าแรกนะครับเปิดมาหน้าแรกอันนี้ก็จะเป็น
คุณรัชยาครับ
หน้าตาของโปรแกรมคุณรัชยาเป็นไงได้ไหมครับคุณรัชยานะครับ
ส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วค่ะ
อ๋อส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
อาจจะลองดูอีกทีนึงนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราลองดูผลงาน
สวัสดีนะครับบาวนิว
ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีทุกท่านครับไอผมเริ่มต้นเฮ็ดมาจากตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะครับพอดีมีเวลาว่างครับก็เลยลองเฮ็ดช่อง
ครับ
YouTube นะครับ พอดีเข้าไปเบิ่งใน YouTube เพิ่นบอกว่าการทำ YouTube นั่นโน่นนี่ก็เลยเฮ็ดเบิ่งครับ
อ่า
พอดีเฮ็ดแล้วบานก็ ตอนแรกคือเฮ็ดจริงๆนี่เฮ็ดช่องเฮ็ดกับข้าวครับ
อ้าว
เพราะว่าเวลาว่างหลังเลิกงานมีเวลาว่างก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดผัดนั่นโน่นนี่ก็ลง YouTube นะครับคนก็เบิ่งแหน่
อ่า
10-20 คนนะครับแต่ก็เฮ็ดไปเพราะว่าตอนนั้นบ่ได้คาดหวังหยัง พอดีกลับจากเกาหลีมาอยู่บ้านก็คือช่วงนั้นก็ลงอาศัยว่าลงมื้อละคลิปนะครับหนึ่งก็คือเฮาต้องเฮ็ด ด้วยความสนุกสนานก่อนนะครับเฮ็ดด้วยความสุขมันจั่งสิเฮ็ดให้เฮาแบบว่า อยากเฮ็ดซุมื้อนะครับ
ครับผมก่อนอื่นก็เป็นคอร์สที่ดีมากนะครับสำหรับผมเพราะว่า ผมก็อยู่ในการแบบถ่ายภาพอะไรอย่างนี้กำลังมีแบบความคิดที่จะแบบไปสายวิดีโอเพิ่มเข้ามาในแฟนเพจอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้มาเจอการประชาสัมพันธ์ ผ่าน Facebook ก็เลยลองสมัครเข้าไปครับ ก็ได้ความรู้เพิ่มจากที่ก็จะมีพวก Canva พวก KineMaster ที่ผมแบบ ใช้พื้นฐานแบบกำลังศึกษาอยู่แล้วก็ มาได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยครับ
ก็ดีใจนะคะที่ได้รับเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ อายุเท่าไหร่ก็เรียนได้ ช่วงเวลาที่เหมาะสมมากคือไปไหนไม่ได้ ก็ได้มาเสริมสร้างความรู้กันผ่านออนไลน์ตรงนี้ โชคดีนะคะ ได้อาจารย์ผู้มีฝีมือทุกท่านเลย หลายท่านวันนี้อาจจะมาไม่ครบนะคะ แต่ก็ทุกท่านที่ได้เจอมานี่ก็ได้มาแบ่งปันความรู้ได้มาสอนให้เราได้มีความรู้ใหม่ ถามว่า